ครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapong Chanal ครับอยู่กับผมแอดมินยุทธเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับก่อนจะไปรับฟังคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเรื่องราวของผลไม้ที่ภาคใต้มีเหตุให้ รัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ต้องสั่งการตรงถึงกรมการค้าภายในและพาณิชย์จังหวัดในภาคใต้ดำเนินการ ตาม คำสั่งของรัฐมนตรีนะครับ เมื่อมีข่าวนะครับการฮั้วกันเอาเปรียบพ่อค้าแม่ค้าและชาวสวนนะครับรัฐมนตรีได้มีคำสั่งสั่งการไปยังกรมการค้าภายใน ภาคใต้และพาณิชย์จังหวัดภาคใต้นะครับทำงานพร้อมกับผู้ว่าราชการจังหวัดร่วมกันตรวจสอบนะครับว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริงหรือไม่นะครับ หลังจากที่มีการส่งสัญญาณเข้าไปนะครับทางด้าน รัฐมนตรีตอนนี้ก็ ตื่นตัวนะครับ ร่วมตรวจสอบแล้วนะครับก็ตามที่ได้มีการ รายงานเข้าไปนะครับก็ขอบคุณนะครับทางด้านรัฐมนตรีด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบกันอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นการติดตามราคาผลไม้หลังมีสัญญาณพบว่าผู้ประกอบการและลงหยุดรับซื้อราคานะครับไม่ว่าจะเป็นมังคุดทุเรียนเงาะและผลไม้อื่นๆนะครับโดยไม่รับซื้ออันนี้เป็นเรื่องระหว่าง พาณิชย์กำลังตรวจสอบอยู่นะครับและกรมค้าภายในก็กำลังทำงานกันอยู่นะครับก็ดูกันต่อไปนะครับก็มีเรื่องเล่ามาให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังตลอดเวลานะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของเกษตรผลไม้นะครับขอบคุณพาณิชย์ ขอบคุณกระทรวงพาณิชย์นะครับที่ทำงานให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนและก็พ่อค้าแม่ค้านะครับฝากกรมการค้าภายในด้วยนะครับผมอีกหนึ่งเสียงครับที่ยุทธพงศ์จะเป็นกระบอกเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนพ่อค้าแม่ค้ารวมไปถึงผู้บริโภคนะครับ ผมจะทำงานในหน้าที่ของ ยูทูบเบอร์นะครับที่ลงพื้นที่จริงแล้วก็ รายงานนะครับเป็นแนวทางให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับจะได้รู้เรื่องราวของตลาดผลไม้ตลาดเกษตร ที่อยู่ตาม แนวชายแดนด้วยแล้วก็ตลาดค้าส่งด้วยนะครับผมจะนำมาเล่าให้กับทุกท่านได้ฟังในช่องนี้อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับเป็นกำลังใจให้กับพ่อค้าแม่ค้ารวมถึงชาวสวนผู้บริโภคขอบคุณรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ครับวันนี้ผม yutthapong Chanal ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปนี้ เอามาเล่าให้ฟังว่าท่านรัฐมนตรีเขาได้ทำงานแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ